สวัสดีเพื่อนๆชาวเซลนะฮะวันนี้อยู่กับผม kimojung นะครับวันนี้อยู่กับหอใต้ดินชั้นที่ ยี่สิบห้า ซึ่งบอกเลยว่าใช้ความพยายามในการอัดมาหลายรอบนะครับเพราะว่ามันไม่ผ่านมันได้แค่เกือบผ่านนะครับซึ่งทีมที่ใช้ก็จะเป็นทีม เผาเผาฮิวฮิวนะฮะไม่รู้จะตั้งว่าอะไร ครับก็ใช้ราเชลเป็นหน้าที่เผานะเพราะว่าผมไม่มีเจฟนะฮะ อ่า skill บนเนี่ยมันจะลด def ลดโจมแล้วก็เผาได้ด้วย นะครับใช้คารินเป็นตัวคอยชุบครับกรณี
Does anyone require my assistance?
เราพลาดนะครับ คารอนกัน stun นะฮะ
Embrace the will.
ลีจิ้งนะฮะเอามาลด cooldown นั่นเองเวลามันสวนนะฮะ
I won't let you pass.
ลูซี่เอามาเพิ่มบล็อกแก้สถานะนะฮะ ซึ่งยื้อไปนานๆเนี่ยไอ้กันสถานะหก turn เนี่ยแม่งน้อยมากนะครับ skill ที่ใช้เนี่ยก็ใช้เป็นถึกแล้วกันนะครับ คือรอบก่อนๆเนี่ยผมเล่น safe แบบ เผาฮิวเผาฮิวนะฮะไม่เอาไม่กล้าเอาเจ้าราเชลจิ้มจิ้มแล้วชุบชุบอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวลองดูแล้วกันผมจะลองเล่นให้มัน aggressive กว่าเดิมนิดนึงนะครับซึ่งด่านนี้จริงๆต้องใส่เกาะแสงจันทร์หนึ่งตัวซึ่งจะใส่เป็นพวกลีน่าเอสก็ได้แต่ว่าที่มันเต็มนะครับเพราะว่าอย่างกรณีคารอนฮิวเด้งก็น่าจะดีกว่าคารินก็ตัวชุบนะครับลูซี่บล็อกได้ช่วงต้นนะครับแล้วก็มีแก้สถานะหมู่ทีมนะฮะเดี๋ยวไปลองดูกันแล้วกันครับว่าจะรอดไหมฮะรอบนี้ฮะ โอเคฮะ
I won't let you pass.
ซึ่งบอกเลยแอบบอกว่าจริงๆอัดมาสามรอบแล้ว ไม่สำเร็จสักที หัวร้อนเล็กๆนะแจ๊ะ หิวเจ้าลาเชลซะหน่อยไหม
Heal!
แก้เจ้าขวัญโหซะหน่อยเอ้ยแก้สถานะสักหน่อยนะ โอ้โหแล้วโดนยูชิน เคาน์เตอร์ลดไปสิบวิ หนึ่งรอบ ซึ่งมันมีสะท้อนทุกตัวฮะ พร้อมจะตายทุกเมื่อ เดี๋ยวใช้วิธีปล่อย turn ไหลนะฮะ ที่ไม่ครบห้าตัวแล้วปล่อย turn ไหลนะ
Rise! Phoenix of Fire!
อือหือได้เชลไปไวเค็มไว เหลือหน้าจาฮะ ยังไม่เข้านาจา นาจากับลีจิ้งบนใช่ไหม โอ้โหก็ยังเหลือนาจาอยู่ดีฮะ ชุบก่อน
My turn. Huh?
อยู่คารอนฮะ ขอเข้านาจาหน่อย ถ้าล่างมันน่าจะเผาด้วยนะ
My turn.
ตายแล้วฮะ เดี๋ยวรอชุบฮะหกแปดสิบกว่าวิ แต่ว่าเดี๋ยวมีหลี่จิ้งช่วยลด ก็น่าจะเร็วกว่านั้นนะ ปล่อยเทิร์นวิ่งเผาสี่ตัวก่อนแล้วค่อยมาลุมนาจาดีไหม โอเคฮะ ได้ชุบแล้วฮะ ชุบมายิงแล้วตายต่อ โอ้แล้วโดนยูชินยิงก่อนวะ ซอรอสวยแล้ว ยังไม่ทันได้ยิงเลย
My turn.
แก้มึนหน่อย ยิงก่อนแล้วกันฮะ ตายไม่เป็นไร เดี๋ยวชุบเอาแล้วกัน โนแต่ฮิวไม่ได้ยิงนะฮะ โอ้ยยังไม่โดนอาจารย์อีกว่ะ ถ้าเป็นเจฟเนี่ยมันจะห้าเป้าเลยครับ แต่ประเด็นคือไม่มีเจฟ เจฟสามสิบ ไม่รู้ไหวเปล่านะ ไว้ต้องลองใส่มาหรือเปล่า ปล่อยเทิร์นวิ่งฮะ รอชุบลาเชล จิ้มให้มันโดนอาจารย์สักทีเถอะ โคตรนาน โอเคได้ชุบแล้ว โดนสักทีนะ รอบนี้ โอ้โห รอกันอยู่ใช่ไหม คนดี ยังไม่จิ้มเลยจะตายอีกรอบแล้วครับ ยังอยู่ ยังอยู่ ฮิวก่อน ฮิวก่อน ค่อยจิ้ม ก็ยังไม่โดนว่ะนาจา รอพวกแม่งตายก่อนค่อยชุบดีไหมเนี่ย โอเคไปหนึ่งโอเคไปสองไปสามไปสองว่ะ สามมันจากไหน ไหนลองซิเอาหลีจิ้งจิ้มดูตายไหม อยากรู้ โอ้โหไม่ไหวไว้ไม่ควรจิ้มไม่ควรจิ้มนะครับท่านผู้ชม จิ้มไปไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะโดนสะท้อนเดี๋ยวจะ ตายผิดแผนเปล่าๆ อยู่ก่อนนะแล้วรอชุบนะครับ คารินอย่าสตันนะ เธอสตันนี่งานเข้านะคะ โอเคท่านี้ยังโอเค ต้องรีบปิดเกมแล้วฮะเริ่มสตันกันรัวๆเทิร์นหมด ไปสามเป้า อืมสละชีพเพื่อชาติต่อไป อืมโดนเพิ่มคูลดาวยาวไป จะได้ฮิวจะฮิวทันไหม แก้ได้ครับโอเค ทันอยู่อย่างนี้ทันอยู่เอาโย ปล่อยเทิร์นเดิน สลับอีกแล้ว เป็นคนขี้โลเลนะสลับไปสลับมา ไปหนึ่งตัวเหลือนาจาครับ สตันคารินฮะ โอ้ลูซี่ด้วยว่ะ ปล่อยเทิร์นเดินฮะ โอ้แต่ buff buff เผาหมดฮะอย่างนี้ต้องรอลูซี่เราแก้ ลูซี่กับคารินหายเมินครับจะชุบฮะ ชุบแล้วมาเผาอีกรอบแล้วกัน โอเคหายแล้วชุบ เผาเลยครับไม่ต้องกลัวตายมาตัวเดียวฮะสะท้อนรอบเดียว ไหวอยู่ เดี๋ยวตัวเดียว safe safe ได้เลยฮะ น่าจะจิ้มได้ ไม่ถึงตายโอเค เอาเอาจนตาย เอาฮาไปไหน สลับแผนอีกรอบเผาอีกรอบน่าจะตายแล้วฮะ เวฟหน้าก็ชุบเจ้า น่าจะพอดี
My turn.
ฮิวไปก่อนครับ โอ้ฮิวไม่ทันฮะอดฮิว ฮิวเล่นหนึ่งรอบ
What goes around comes around.
ไม่ต้องฮิว โอเค คารอนโดนก่อนเลย ฮิวก่อนว่ะกลัวลูซี่ตาย โอเค แล้วค่อยชุบนะฮะ หาจังหวะชุบดีๆ มีพี่ดำมาคอยป่วนนะ เพราะมันใบ้ได้นะฮะ
My turn.
ปล่อยเทิร์นวิ่งเคลียร์ทีละสามตัวก็ได้
My turn. My turn. Drown.
แก้ลาเชลซะหน่อยครับ อ่ะเผื่อ
My turn. Drown.
skill ชุบเราใกล้พร้อมแล้วฮะ พร้อมปล่อยลาเชลตายได้ ตอนนี้ได้อยู่สามเป้านะ โห ยังไม่โดนสองเป้าล่างเลยครับ ลูซี่ใบ โอ้ย คารินใบ แม่เจ้าต้องรอฮะ อย่างนี้ต้องรอ ต้องวัดดวงด้วยนะ ดวงต้องดีด้วย จุดจุดนี้ รอคารินหายครับ ซึ่งอาจจะต้องฮิวเลี้ยงคารินด้วยฮิวคารอนเดียวเนี่ยแหละ แม่งสตันรัวๆ ฮิวเลี้ยงคารินไปก่อน ขอชุบสักที
My turn. Drown.
ชุบได้ยัง รอกดอย่างเดียวเลย ฮิวหมูก่อนนะ เดี๋ยวลิจิงตาย
Watch out, everybody!
โอเคได้ชุบแล้วใบปะเนี่ย โอ้ใบอีกรอบ ยอดเยี่ยมไปเลย
This is gonna be exciting.
พี่ดำกินยาบ้ามาครับ
My turn. Drown. My turn.
รอลูซี่แก้ยังไม่ได้แก้เลยพารอนฮิวก่อน
My turn.
โอ้โหแล้วลูซี่สตันไปอีกรอบยาวเลยอย่างนี้ยาว แล้วไม่ได้เผาก็เลยครับเท่ากับเทิร์นผ่านฟรีตอนนี้สเต็ปแหก
My turn. Drown.
Watch out, everybody! Take this!
ชิปหายตัวฮิวใบหมด ใบหมดทุกตัวนะตอนนี้ จะรอดไหมเนี่ย โอเค ลูซี่แก้ก่อน ตามด้วยคารอนฮิวแล้วชุบครับ ต้องเอาให้รอดก่อนนะ อย่าไปรีบเรื่องเวลา บอกตัวเองนะไม่ได้บอกใครเลย โอเคแล้วเดี๋ยวชุบฮะ
My turn.
อย่าเพิ่งสตันดิโอเค นึกว่าสตันก็ต้องรอวนแบบเมื่อกี้อีกรอบครับ
My turn.
ตัวฮิวตอนนี้เหลือลูซี่นะฮะ เดี๋ยวเอาลูซี่แก้ก่อนเลยฮะ
Be gone.
ฮิวหนึ่งทีก็ได้โอเคทันอยู่ เพราะว่ายืนหลังฮิวแรงฮะสำหรับลูซี่เมื่อกี้
Be gone.
เอาตัวฮิวกลับมาหมดแล้วฮะตอนนี้โอเค ปล่อยเธอไหลได้ ลดไปหนึ่งดอกอีกหนึ่งดอกไหมโอเคเผาอีกรอบ ตายไปฮะตามหน้าที่ คารินใบฮะ
My turn. Drown.
This is gonna be exciting.
แก้ได้แก้ก่อนเลย ได้เวลาชุบ
My turn. Drown.
โอ้โห ลูซี่โดนพอดี
My turn.
งานมา
My turn.
โอ้โห สตันหมด ดีเมื่อกี้ว่าฮิวคารอนทิ้งไว้ครับ ไม่งั้นมีหมดหลอด จ้องเลยฮะ ขอคารอนหรือลูซี่ลุกด่วน ซี่ก่อนครับ โอเค เสี่ยงนะเนี่ย เพราะว่าต้องใช้คารอนฮิว ลูซี่อย่าเพิ่งตาย โอเค รอด อืม แล้วจิ้มคาริน ปะแกดี เผาได้แต่นาจาฮะ แต่ถ้านาจาตายทั้งสองตัวก็โอเคนะ ตายก่อนสองตัวพอไหวแล้ว นะครับ รอบนี้มีโอกาส มีโอกาสผ่านนะ ใช้คำว่ามีโอกาส
My turn.
โอเค ลูซี่มา โอเค ลูซี่รอด ชุบ ต่อ เลือดพอไหวอยู่
My turn.
ดูเลือดตลอดฮะ ขยันสลับที่เหลือเกิน โอเคฮะ ต้องเผาประมาณสองสามรอบเลยนะ ไม่งั้นแม่งไม่ตาย ตามด้วยฮิวคารอนนะ ก่อนที่คารอนจะโดนสตัน เอามาตั้งฮิวชิวไว้ก่อน ลูซี่มึนไปแล้วฮะ ผมจะไม่ใช้ราเชลท่าล่างนะ อ่า แล้วก็ใบด้วยฮะ ตอนนี้ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่าใช้ท่าล่างจะโดนสะท้อนตายเลย อันนี้ยังพอกล่อมแกล้มไปก่อน เหลือสิบกว่าวิ บัฟของทางด้านเจ้าลูซี่จะพร้อมฮะ ซึ่งดูแล้วยังไม่น่าโดนตีตาย ยังพอพออดทนได้อยู่ ปล่อยเทิร์นไหลฮะ สลับที่อีกหนึ่งรอบ ตัวไหนเลือดต่ำมากๆยอมฮิวเดียวไปเลยนะ เหลือฮิวเดียวของคารินอยู่หนึ่งตัวนะ ฮิวที่ไม่ใช่ราเชลอ่ะ เพราะดาราเชลเรามีไว้ชุบ โอ้โห โดนทั้งชุด โดนทั้งแผง คารอนต้องฮิวเดี่ยวแล้วหนึ่งที ฮิว save คารินไว้ก่อนครับหนึ่งรอบ โอเคฮะ ลูซี่มาแล้ว ลูซี่มาแล้วแก้โอเค ถ้าไม่รีบฮิวคารอนหนึ่งทีก่อนฮะการคารอน stun ซึ่ง stun ไปแล้วอดแดก เดี๋ยวฮิวลูซี่เลย อืมลูซี่ใบอีกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Heal! My turn.
โอเควนยาวฮะรอต่อไปครับอย่าให้ลูซี่ตายแล้วกัน เขาไปแล้วหนึ่งตัวฮะโอเค turn จะไวขึ้นหน่อยนึง เหลือชุบอยู่ครับไม่เป็นไรฮะตัวไหนตายรีบชุบก่อนหนึ่งตัวโอ้โหโอ้โหทีจิ้งมึงอย่าฟิตมาก กูเสียว ตายตอนนี้ค่อนข้างร้องไห้นะ ฮิวหน่อยฮิวลีจิ้งแล้วเปล่า ฮิวลีจิ้งหรือลูซี่ครับตอนนี้ ฮิวตัวหนึ่งครับชุบได้ตัวหนึ่งไม่เป็นไรโอเค แต่ถ้าตายสองตัวในงานงอกนะ มันจะตามชุบไม่ทัน ลาเชลส่งไปตายก่อนหนึ่งทีเอา ขอออกก่อนดี โอ้โหลูกพี่แม่งใจร้ายโคตร ฮิวฮิวฮิว โอเค ยื้อต่อไป ไปหนึ่งตัวแล้วฮะเรายังอยู่ครบโอเคนะ พอลุ้นพอลุ้น ห่วงคารินแล้วว่ะ คารินมีสิทธิ์ตายเอาโดนใบไปหนึ่งที ลูซี่แก้สถานะก่อนแล้วกัน โอเค เราวัดฮิวคารอนครับฮิวคารอนจะรอดยาว โอเคโอเคโอเค อย่าเพิ่งทำอะไรฮิวก่อน โอเคหนึ่งดอก
My turn.
แล้วก็ stun ไปเห็นปะต้องรีบฮิวนะ ฮิวต่อ จริงเมื่อกี้ใช้ฮิวเดี่ยวดีกว่านะผมมองไม่ทัน อย่างนี้ฮิวตัวเองต่อครับ เผาไม่ได้ฮะตอนนี้หมดอยู่ต้องรอรอบ รอวนรอจังหวะรอโอกาสครับตอนนี้ สตันคารอนต่อฮะโอเค รอโอกาสอย่างเดียวครับตอนนี้ อย่าให้ตายเกินหนึ่งตัวฮะหนึ่งตัวยังชุบได้ โหเกือบครึ่งชั่วโมงอะนะ เฮ้ยลาเชลมาเล่นเลย อยู่หนึ่งตัวโอ้ยอดอดอดว่ะ คารอนฟื้นโอเค ทุกอย่างเริ่มเป็นใจขึ้นทีละนิดครับ
My turn.
สลับแผนโอเคไม่เป็นไรอย่าเพิ่งตันมาแล้วกัน ดวงด้วยนะ เพื่อห้าสิบดาว เราทำกันถึงขนาดนี้นะชีวิต ลูซี่แก้ก่อนฮะ เพราะว่าราเชลตายยังไม่เป็นไรฮะ ชุบได้ แก้ก่อน เมื่อกี้มันตันรัวๆ เดี๋ยวถ้าลูซี่โดนอีกตัวพังเลยฮะ นี่เอามายื้อก่อน โอเค ตอนนี้ติดเผากี่ตัวฮะ โอ้ ติดเผาสี่ตัว โอเค ค่อนข้างโอเค เราจะไม่จิ้มนะฮะ เราจะไม่ใช้ skill ล่าง เราปล่อย turn วนนะฮะ ไปหนึ่งตัว โอเค เหลือสามฮะ ขออีกทีแล้วกัน เพิ่มไปหนึ่ง turn ก็เอา โอเค แล้วเดี๋ยวเราชุบฮะ ชุบไม่ได้อยู่นะ คารินติดสถานะนะครับ รอทางด้านของเจ้าลูซี่อีกยี่สิบกว่าวินะฮะ หลังจากนี้มันจะตายทีละตัวแล้วฮะ คิว save ไปก่อนครับ เราไม่จำเป็นต้องรีบแล้วตอนนี้ เราก็เคลียร์สถานะฮะ เดี๋ยวคารินชุบฮะ step คารินของไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูของทุกตัวท้ายคลิปนะฮะ ว่าของไม่จำเป็นต้องเต็มมาก แต่ว่าไหวอยู่นะฮะ เอาอยู่แล้วฮะ อย่างนี้ฮะ สามสิบกว่านาทีนะครับ ไป สละชีพเพื่อชาติ ราเชล จิ้มแม่งเลย เร่ง damage หน่อยครับ แก้คารอนมาก่อน โอเค คิวชิวทิ้งไว้ครับ
This can't be it.
โอ้เย่ ปรากฏลืมอ่านนี่ฮาแน่ กว่าจะผ่าน สุดยอดครับ ชั้นยี่สิบห้าครับ ก็จะแหว่งไปดาวนึงนะ เพราะเราไม่ได้ใช้อัศวินเกาะแสงจันทร์นะครับ ก็ได้แต้มดาวมาห้าสิบนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับหอคอยชั้นยี่สิบห้านะครับ ยังไงขอบคุณที่ติดตามนะฮะ หวังว่าจะเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ ชั้นยี่สิบหกก็แน่นอนครับ หมดเวลาแล้วฮะ ได้แค่ชั้นยี่สิบห้านะครับ แล้วเจอกันใหม่น่าจะเป็นหอคอยซีซั่นหน้าแล้วล่ะนะฮะ และขอบคุณทุกการติดตามนะฮะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็บริการเติมเงินทางหน้าแฟนเพจนะครับ ใครสนใจติดต่อได้นะครับ เจอกันครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Yes.